สวัสดีครับผมร้านซูนามินะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ติดตั้งใส่กับตัว Royal Enfield Classic ตัว 350 นะครับรุ่นนี้ ใส่กับตัวพ่วงทรงของ Royal Enfield เลย ชื่อรุ่นของตัวพ่วงก็ Royal Enfield นะครับ ตัวนี้เราสร้างใส่คันแรกก็ใส่กับ Royal Enfield 500 อันนี้ก็ สวยงามเลยนะครับเป็นสแตนเลส ตะแกรงหลังสแตนเลสแล้วก็ที่จับ ด้านหน้าก็เป็นสแตนเลส ตัวล็อกชิล ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยกันชนบังโคลนกันชนหน้า รุ่นนี้ก็ใส่สแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็คิ้วโครเมียม แล้วก็ล็อก มุมที่ ตัวครอบสแตนเลสอีกเหมือนเดิม สวยงามเลยนะครับคันนี้ ล้อตัวล้อก็จะเป็นล้อซี่ คล้ายๆกับตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อมิเนียมแต่ว่าหน้ามันจะกว้างแล้วก็ใส่กับยาง 130 70 ขอบ 17 ก็ดู match กันเลยนะครับกับตัวรถ ใหญ่พอๆกับล้อหลังเลย แล้วก็ติดตั้งตัวสปอตไลท์ด้านหน้า รุ่นนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์ของ Harley Enfield นะครับ ทรงใส่กับของ Harley สปอตไลท์ด้านหน้าแล้วก็ตัวกันสะบัด ตัวกันสะบัดก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับ กระบอกใหญ่กว่าเดิม ภายในดำนะครับ เย็บลายข้าวหลาม นะครับ ก็ตัวเบาะ ก็ คล้ายๆกันเป็นลายข้าวหลาม แล้วก็มี belt ตัวนี้ก็จะมีคอนโซล ด้านหน้าด้วย มี USB ไว้วัดแบตเตอรี่แล้วก็สวิตช์เปิด สปอตไลท์ด้านหน้า2สวิตช์นะครับสปอตไลท์ตัวนี้จะมี ไฟหรี่ด้วยแล้วก็ไฟส่องสว่างด้วย ด้านขวาก็จะเป็นตัวช่อง จุดบุหรี่ ใส่อะแดปเตอร์ได้ทุกแบบเลยนะครับที่ใส่กับรถยนต์ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสนะครับระบบดิสเบรก ให้ ตัวล้อพ่วงช่วยเบรก เบรกของตัวพ่วงนี่ก็จะเบรกอยู่ประมาณ 30% นะครับเพราะน้ำหนักของตัวพ่วงมันน้อยกว่าตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จุดยึดโครงก็เป็นรุ่นใหม่โล่งๆเลยเห็นชัดเจน สามารถเอาขาลงได้ ไหมครับ จุดยึดก็4จุดเหมือนเดิม4จุดนี้ก็แข็งแรงแล้วครับ มั่นใจเลย โอเคหมุนรถให้พี่หน่อย ครับครบเลยคันนี้สวยงามเลยนะครับ แต่สีโครเมียมนี่เรา ตอนนี้เรายังทำได้แค่เป็นสีบอลนะครับให้มันคล้ายๆกับตัวรถ พอหันมาเฉียงๆข้างหน้า โอเค สีโครเมียมนี่ ยังทำไม่ได้กับตัวไฟเบอร์นะครับ ครับ Royal Enfield Classic ตัว 350 นะครับ สีแดงโครเมียม วันนี้มาส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับที่ หนองเขม ภาษีเจริญโอเค สวยเลยนะครับลูกค้าก็ถูกใจเลย โอเคครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับผมร้านสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามิ ติดต่อเบอร์ 0870854576 ช่างตั้ม ตอนนี้ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอบางบ่อ สนใจเข้ามาชมที่ร้านก็ติดต่อได้นะครับ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ